มันเหม็นมันคนละเบอร์นี่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องธรณีพระเจริญทรัพย์ครับ
เบอร์เดียวกันบอก
เสียเกิดพี่น้องอยากแต่งรถแต่ว่าทุนบ่หลายครับมาหาของห้างเสียบอยใส่ประทังชีวิตครับพี่น้อง
เอาขันกันกัน รอเลยครับสวัสดีครับ
ตะเกิด
ชื่อข้อเรียนนี่เดือด
ตะเกิด วอตัวละสองร้อยห้าสิบเอาบ่นี่
นี่มีตะขอบเลย
เอ๊ะมันบ่เข้า
ตั้งเลย
เอาไปลอยก่อน
ลอยแล้วเสือ
ตอบน้ำแน่เออเนี่ย
ขาย นี่ขายเอาถ้าถ้าซื้อตอนนี้ขายเก้าพัน เอา
แต่กระจกอะไรเจ็ดสิบบาทอย่างนี้
เนี่ยถ้าซื้อตอนนี้ขายตัวละเก้าพัน พร้อมปัดเงาให้
เออ
จบจบ
เดี๋ยวรอ
ถ้าอยากได้สองสามตัวมีอีกเอาขายกัน
มันบ่เข้าดิ
ใช่อย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ตอนนี้ครับพี่น้องเสียเกิดหาของเหลือใส่ใส่รถประทังชีวิตไปมือๆครับเพราะได้ ดูดีจังน้อยเพิ่นว่า
โอ้เท่เลยดินี่เขาบ่ใส่กันได้แบบนี้ แต่ว่ามันได้โชว์เด็กกันเลยต้องใส่แบบนี้
<laughs>
ให้ออกกัน
ไปกันยัง
มันหมุนตามที่เฮ็ดได้ไหม
เอาเบิ่งสร้าง
เนี่ยมันหมุนตาม มันบ่หมุนตาม หมุนเลยหมุนออกเลย หมุนออกเลย
มีสติกเกอร์อะไรบ้างนี่ ตีเล็กสายมันชาติเจริญทรัพย์แซมวิ่ง อันนี้ยังไงมิตรสหายสายรั่น ไทยแลนด์บายนายโท คืออย่าง
ใช่
นี่ดิ
สหายสายลั่น
เอา
บ่เอาบ่เอานั่นบ่เอาบ่มัก
มิชลินมือแปด
บักน้อยๆ
มิชลินมือแปดนี่ แถม
บ่เอา
แถมบ่เอาไปทิ้ง
บ่มัก
<laughs>
เรื่องนี้ก็
ขนาดนี้มาแถมนะนี่ ก็ใจอีก
เสียงเตียงเลย
แต่ก็มีขาย
เอาวะเตียเอาวะ
แต่ก็มีขายอีก
สนใจยังบอกมา
แต่มัน
กระจกกระจกอะไรยี่สิบบาทจัดมา
ราคาบ่ค่อยได้วะ จะขายขายเหมาเลยขายห้าสิบบาทขายยี่สิบบ่ขาย
โอ
ขายเหมาห้าสิบบาท
้เอาไปหลายโพด
เดี๋ยวเบิ่งผู้ซื้อนี่เงินให้เมียเมียให้เงินมามื้อละสามสิบบาทเนาะ
แม น
ได้เงินคาบันไดเอาของขึ้นหลังรถแล้วเงินบ่ทันได้มาอยู่
มันต้องรอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แน่นอน
เมียได้ก็เนาะแต่งรถ เนี่ยบางฟุ้นเนี่ยเก่าบางงามเนี่ยมันเอวร้อยนี่มีขายกัน
นี่จะที่ทอดทิมแล้วเนี่ย
มีขาย
เดี๋ยวให้มันมาหนาเต็มแล้วเราตัดออกเนาะ
ตัดออกทีแล้ว
นี่นี่ รถคันนี้นี่มันแรงอยู่นะนี่มัน
โอ้
ว่าด่ะ
แผงเองห้างเย็นยังคักเด้อนั่นน่ะ
ล่มหมดเหรอ เฮ้ย <laughs> เคยเป่าเกียร์บ่นี่เคยเห็น
โอ้ยอย่าไปเป่ามันดิขู
เป้ากับคูเบิดเลยเนาะ
<laughs>
โอ้ลืมไปสายดับอีกแล้ววันนึงยกหัวมา เจ็บคิงอยู่ ไม่ได้มัดสายดับ กระตุกดับอีกแล้วโอ้
นี่ละเจ้าของเก่าขายย้อนว่าจังซี่แหละ
บ่แม่นดอก ขายย้อนไม้เขียนเสียมัดนั่นไฟเลี้ยวนี่นะนี่
บ่เขาเฮ็ดอันนั้นมาอย่างดีได้ล่ะ
แล้วเจ้าคือได้เฮ็ดจังซี่บ่เนี่ย
บักบอดมันถอด อิหยังต่อหยัง
ถอดได้หยัง
อันนี้ขายยังวะ
น้ำยาเอียติ
ผมคือไปหอดพุ่น รู้ว่าเป็นหยังเพิ่นคือตัดสินใจซื้อรถคันนี้
ย้อนสติกเกอร์หลาย
นี่นี่เพิ่นบ่กล้าซื้อใส่เด้เพิ่นเลยต้องหาซื้อรถที่ว่ามีหมู่นี่มานี่สองบานนี่
อ๋อ
เพิ่นเลยเลือกซื้อ
โอ้
ถ้าว่าบ่มีนี่มาเพิ่นบ่ซื้อเลยเด้นี่
บ่เอาแล้วบ่เอาแล้วกับอันนี้
แบรนด์เพิ่นอยากได้เพราะว่าก็ได้ซื้อใส่เองเพิ่นบ่กล้าซื้อเด้
มาสองอันนะ
เออขอให้สองอันนี่ถูกใจเพิ่นเลยเด้นี่เพิ่นซื้อเลยนะ
เคยเคยเคยได้ยินอีกอันอีกผู้หนึ่งเด้อว่าอยากได้แคปเลตแต่ว่าบ่อยากจกเงินซื้อก็เลยขายรถนั่นไปสั่งเอาใหม่ ซื้อไปสั่งเอาใหม่แล้วให้เขาใส่แคปเลตมาให้พร้อม
ซื้อรถไฟเลยเด้
แม่น อยากได้แคปเลตแต่บ่อยากจกเงินซื้อนะ <laughs> บ่ระบุเด้อพี่น้องนะเดี๋ยวเขาสิฟ้อง <laughs> แม่นเจ้าบ่
นี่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 
บ่แม่นเจ้าบ่
เจ็บ
ฮะ
นี่นี่อีกอันนึงนี่ที่ว่ามันถือใจคักนี่ สำหรับรถคันนี้ที่เพิ่นเลือกซื้อ
โอ้แนวหัดกอง
แม่นแล้วนี่นะ นี่คือว่าดิ ถ้าว่าบ่มีตัวนี้นี่เพิ่นเพิ่นคิดว่าถ้ารถจอดมันใส่งานได้อีกอันนึง
บ่ซื้อ เออถูกต้อง
เมียเวลาเมียสิไปเล่นไพ่
อืม
มัดถุงเงินไปเลยนะเมียเมียมันมักเล่นไพ่เนาะ
โอ้
นี่นะ เว้ยเมียหัดของ ไปเล่นไพ่พร้อมห่อเขาห่อน้ำไปกินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิตัดสติกเกอร์ธรณีพระเจริญทรัพย์ให้เจ้าติดอยู่นี่
มาเพิ่มมาอีกยุดช่อง
บ่บ่บ่ติดตัวน้อยนะ
เอาเลย
เต็มหน้ากระจกเลยแล้วนะ
เพียติดจากเนี่ยเพีย
<laughs>
ไงเลย
อยากได้แต่แผงไฟนะมันหลอดกลมๆงามดีเลย
เดี๋ยวไปเอามาเทียบทาบเบิ่ง
มีขายอีก
ว้ามันจะถือกระจก
เอาเอามาเอามาทาบใส่กันส้นนะใส่นั่นน่ะ
มีขายอีก เนี่ยเนี่ย อันชนเดก้าตรงรุ่น
โอ้ยใหญ่
ขายอันนั้นขายหมื่นหนึ่งกับพ่อ อันนี้ขายหมื่นหนึ่งแต่ว่าขาไฟพร้อมขายหมื่นสาม
เอาแล้วคือนักแล้วบัดนี้
ติดหนักว่ะ
เดี๋ยวบ่ถ้าบ่ถ้าบ่เห็นค่า
เอาแบบมา
แต่แต่ถ้าบ่เห็นภาพความรอมันเอาขาไปใส่กันชนไปแล้วมันสิรอทำไหนต้องรีวิวขายเพราะว่าตอนนี้เขาหนาฝนแล้ว
<laughs> ยังขายได้ขาย
ขายอย่างเดียว หนาฝนมาหันกับว่าของที่ละจนตอนปานนี่ก็ยังว่าท่านมีเงินซื้อใส่ขึ้น เบิ่งนะ เฮ้ย มากเนาะ
โอ้ยใส่กันนี่งามกว่า
ก็ยังว่าเขาจะขายให้ทั้งกันซนทั้งไฟยังวะ
โอ้มันยืดมาอีกเป็นศอก พี่มาใส่คันนี้นี่งาม
ขายเสร็จเลยกันชนไฟพร้อมไฟพร้อม ครบชุด
งามบ่
ไฟก็หลอดอร่อยเนาะใส่มาแล้วสองปี
นี่ถ้าเกิด
สามปี
ได้ผ่านการใส่งานมาแค่
เอา
สามเดือน
เราสิเหลือหลอดละหกสิบบาท
ซื้อไม่ดวงละสามร้อย
หกร้อยบวกก็ขายอีกพันหนึ่ง
สิบ สิบดวง
ประมาณพันหาเลย
ขานี่ซื้อมาสามพันหก
แหมขันไม่อ่ะมันเก่าแล้ว
เอาล่างออกกันไหม
เอาไฟเบิ้งทำซาไฟเบิ้ง
ใช่เลยบ่มีเงินชน
จับซื่อๆที่ท้ายลุง
เอาใช่เลย
<laughs>
ถ้าไทยซื้อบอกว่าก็ดีใจละ มึงว่ากูคักบ่วางเหี่ยวบ่
แตก
เออยังงามมาแต่เกิดไหม
น้ำไม่ดีเลยเลย
ยังงามไหม
โอ้ย
โอ้ไปไฟก่อน
ขายเลยถ้าอยากได้เอาขึ้นหลังรถเลย เอาน้ำสี่พันพอ ของใหม่ๆอยู่เลย รถคันนี้รถคันนี้มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง
เตือไปเตือเทียไทยเนี่ย นี่ตะกี้นี่กดจนนิ้วโป้สิแตก
อืม
นี่รถคันนี้มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง
คือ
เบาะมันดัง
<laughs>
อันนี้นี่ขยมนี่ดังดังคอยเลย
มีนั่นนั่นนั่น
เรียกว่าแต่ครับอีกแอ๊กแอ๊กแอ๊กนี่นี่รถขึ้นรถมีเสน่ห์ เนี่ยขนาดคนลงเลยดังแอบเลยเหรอ
ล็อกแค่นี้ล็อกแค่นี้
ปวดอะ
ล็อกแค่นี้
ขาดคะนี้ เคียงสองร้อยสิบปุ่นที่ตะเกิดนี่
บ่อยู่แล้ว
ขาดคะนี้ผิดตัวกันมื้อนั้นว่าร้อยเก้าห้า
เออมือผิดเออ
ลงยูทูบไปอย่างดี
เดี๋ยวน้องเบิ่งเฮ้ย คือว่าลอยเก่าหาว
ใส่เตี้ยดำไปใส่
ซึ่งรถ
อย่าน้องก็ได้เบิ่งติ
บึ้ง มันคนละชั้นวะ เฮ้ย ฉันว่าจะไทยคือดินิ้วย่านนิ้วหักนะ
อี อีกอันหนึงที่ว่ามันเลือกชื่อรถก็นี่ ขอบน็อตมีขางละตัว
<laughs>
มันจืดใจ
ไปหา ไปหามาใส่แล้วนะ
มันหลุดหายไปไหนวะ
ของมือสองอยู่หน้า หน้ารถก็มีอยู่
มันหลุดหายคือเก่า
โอ้บักย่างหลาย
ใส่หอดขนเขาแล้วแจ้งขนเขาซะนะมันบ่เปลี่ยนคือแรงดินได้หรอ
บริจาคของแต่งอย่างเดียว
โอ้ยเอาอันอันอันที่ว่าขี่ไล่ๆอันหมูนั่นเอามาหัดสิขาย
กันฝุ่นน่ะนะสองพันน่ะกันฝุ่นน่ะ
เออเอาเอาอันหมูขี่ไล่มาโลดบ่ต้องเอาหมูงามดอก เด้อมีจักอันมันขี่ไล่
เดี๋ยวไปหาเบิ้งให้
เออ
ที่ใต้เรา
มีตัวไหนมาเบิดเลย เอามาสามสิบอ่ะ
ล็อกแล้ว นั่งเบิ้ง ขึ้น
อาทิ
ขึ้นไปนั่งเบิ้ง
เปลี่ยนคำบอกใหม่ได้อพี่น้องคันนี้สองร้อยสิบครับบ่แม่นร้อยเก้าห้าครับ
เท่เอามาเด้อไอ้เท่เอามา ไอ้มันใส่ให้อีกอันละสิบบาทเป็นอันละสี่สิบ
ขึ้น ขึ้นขึ้นไปนั่งเบิ้งขึ้นไปนั่ง
เราอยู่นี่แล้วไปก่อนสวัสดีครับ